สวัสดีครับผมเจอกันในวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ครับปี 64 นะครับ นะครับในช่วงปีใหม่ปี 64 นี้เข้ามาก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนัก ลองมาจับ ดาวให้กลายเป็นค่ากับข้าวกันนะครับ แต่ละวันแต่ละมื้อเป็นรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ครับมีดวงดาว 4 ดวงดาวที่โคจรเข้ามาจับ 4 ดวงดาวนี้ แล้วลอง ให้มันกลายแปลเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อแล้วนะครับ ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาคือดาวพุธนะครับดาวแห่งการคำพูดดาวแห่งการค้าขายนะครับการเจรจาดาวเสาร์ก็คือดาวแห่งสุขภาพ อายุยืนยาวต้องดูตัวนี้นะครับ ดาวแห่งความขยันนะครับดาวอังคารนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ ดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงนะครับจับ2ตัว3ตัวสุดท่านเลยถนัดนะครับอาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้เรียบร้อยเลย แถมยังมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขในกลุ่มไลน์นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีท่านใดสนใจนะครับมี2ช่องทางนะช่องทางแรกไลน์ส่วนตัวอาจารย์นะครับ0636297451นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้ แล้วก็เบอร์โทรอีกเบอร์นึงนะครับบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวย ขอ มาหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับลองมาพิสูจน์กับผมดูได้ในช่วงเศรษฐกิจโควิดนี้นะครับผม นะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิมาขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขในปี 64 นี้นะครับผม สุขภาพแข็งแรงดูแล ให้ดีๆนะครับผมสวัสดีครับผม